สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออมปริยางามสง่าค่ะ ความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนและส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าให้มากขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ล่าสุดค่ะได้ร่วมมือกับ เกรท วอล มอเตอร์ ประเทศไทย พัฒนาระบบสนับสนุนให้ผู้ขับขี่รถยนต์พลังงานไฟฟ้า สามารถเข้าถึงการบริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและ เกรท วอล ค่ะ
นายสุประชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยให้เกิดประโยชน์ต่อผู้บริโภคระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA และ เกรท วอล มอเตอร์ ประเทศไทยโดยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธี สำหรับความร่วมมือครั้งนี้เพื่อสนับสนุนให้ผู้ขับขี่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าสามารถเข้าถึงการบริการของทั้ง PEA และ เกรท วอล มอเตอร์ ประเทศไทยยกระดับยานยนต์ไฟฟ้าที่มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นโดยความร่วมมือประกอบไปด้วยการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางเทคนิคของระบบการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้าและระบบของสถานีอัดประจุไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานและการพัฒนาการให้บริการที่ดียิ่งขึ้นรวมถึงพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อการพัฒนาประสบการณ์ของผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าที่ดีขึ้นผ่านแพลตฟอร์มเช่นการเชื่อมต่อข้อมูลการใช้งานและข้อมูลของผู้ขับขี่ยานยนต์ไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้นของลูกค้ารวมถึงการเชื่อมโยงข้อมูลของสถานีอัดประจุไฟฟ้าบนแอปพลิเคชันของ PEA และ เกรท วอล มอเตอร์ รวมถึงความสามารถในการจองสถานีและชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันได้ ที่ผ่านมา PEA ได้เปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA โวต้าแล้วจำนวน เจ็ดสิบสาม สถานีทั่วประเทศซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ใช้บริการอย่างไรก็ตาม PEA ยังไม่หยุดพัฒนาการให้บริการโดยปัจจุบัน PEA อยู่ระหว่างการดำเนินการติดตั้งสถานีชาร์จเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ สถานีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครอบคลุม เจ็ดสิบห้า จังหวัด
ความร่วมมือระหว่าง PEA และ เกรท วอล มอเตอร์ ประเทศไทย จะเป็นปัจจัยหลักนะคะ ที่จะผลักดันให้ประเทศไทยประสบความสำเร็จในการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม การสร้างงาน อาชีพ พัฒนาเศรษฐกิจให้เกิดประโยชน์ต่อผู้บริโภคต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออมปริยางามสง่า ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ